ทุกคนคลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ในช่วงของเดือนเมษายนโอ้ยเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบ มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ ก็ ดวงนี้ค่ะเป็นดวงโดยทั่วไป มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นกันนะคะ โอเค มาดูกันค่ะว่า ชาวราศีกุมช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน The Emperor Ace of Swords ค่ะหนึ่งดาบ Five of Pentacles ห้าเหรียญ เอ่อ Seven of Cups ค่ะเจ็ดถ้วย เอ่อ The Hierophant สำหรับชาวราศีกุมนะคะ เอ่อแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาคุณน่าจะมีความแบบ ค่อนข้างตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ชัดเจน แล้วก็ มีความยึดยึดถือตัวเองเป็นเป็นที่ตั้งแล้วอะคือเหมือนคุณก็ไม่อยากจะแคร์ความรู้สึกอะไรใคร หรือว่าในช่วงที่ผ่านมาความสัมพันธ์ คนที่มีอิทธิพลกับคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือว่าเป็นชาวลัคนาราศีเมษนะคะ อืมไอ้แต่ว่าดูแล้ว ที่ผ่านมา คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ เอ่อมันอาจจะมีเรื่องของคนอื่นๆเข้ามา หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรใดๆทั้งนั้น หรือมันอยู่ในช่วงการพิจารณาหรือแบบ เลือก หรือคุณไปเป็นตัวเลือกอะไร ในความสัมพันธ์ ซึ่ง ตัวคุณเองมีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง ที่จะไม่ที่จะไม่เป็นตัวเลือกอะไรของใคร แล้วก็ ไอ้สาวที่ผ่านมาคุณเองก็ ดู เหงาๆโดดเดี่ยวเหรอ หรือแบบมันมันถูกทำร้าย หรือแบบดูดูเสียใจอะนะคะ ดู เหมือนแบบเหมือนถูกกระทำมา จากความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนี่แหละ แล้วค่อนข้างที่จะ มีบาดแผลหรือชอกช้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เหมือนแบบ อยู่ในใจ อาจจะดูเหงาๆ เพราะว่า ไอ้สาวว่าคุณเลือกที่จะทำอะไรให้มัน ให้มันถูกให้มันควรหรือว่ายุติธรรมกับตัวเองอะ คุณค่อนข้างที่จะ strong มากๆนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเพราะการตัดสินใจของคุณเหมือนคุณ อ่า มีศักดิ์ศรีมากขึ้นเหรอ หรือแบบเขาเรียกอะไรต้องรักศักดิ์ศรีของตัวเองมากขึ้นแล้วอะ เพราะว่าการที่ ความสัมพันธ์มันดูไม่อะไรสักอย่าง หรือมันดูแบบ ดูฟุ้งๆ ดู แล้วมันทำให้คุณเหงาอะ แล้วมันทำให้คุณแบบเหมือนเหมือนโดดเดี่ยว เหมือนแบบอะไรสักอย่าง คือมันมันไม่ มันไม่ได้อะไรสักที แล้วก็เนี่ย จากสิ่งที่เราต้องการมันมันกลับไม่ได้ก็คุณก็เป็น The Emperor เลยอะค่ะ ขั้นสุดที่แบบว่าอ่ะบางทีคุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องอื่นๆ หรือแบบมีความตั้งมั่นกับ กับการกระทำของตัวเอง หรือการตัดสินใจของตัวเองแล้วว่า เอ่อ ถ้าความสัมพันธ์มันไม่ดีหรือถ้าความสัมพันธ์มัน มันไม่โอเค ก็ ก็ไม่ต้องอะไรแบบนี้นะคะ คนที่ชาวราศีกุมนึกถึงในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Two of Swords ค่ะ สองดาบ Nine of Cups ค่ะ อัศวินถือถ้วย The Tower อ่า King of Wands ค่ะ ราชาถือไม้เท้า แล้วก็ Four of Swords สี่ดาบ คนที่ชาวราศีกุมนึกถึงอะนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าบางทีมันก็นั่นแหละอาจจะมีในเรื่องของความแบบ รับรู้อะไรบางบางอย่าง หรือความรู้สึกมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไร ที่กระทันหัน บางทีก่อนหน้านี้คนที่คุณคุยคนที่คุณนึกถึงอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุไฟอะนะคะ เมษสิงห์ธนู หรือเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็ได้นะคะ คือบางทีมันเหมือนเป็นอารมณ์ที่ มันมีเหตุเกิดขึ้นแบบกระทันหัน หรือแบบไม่ได้ตั้งใจหรือแบบว่า มีการตัดสินใจอะไรที่ที่รวดเร็วจากการกระทำของคนคนหนึ่งที่แบบว่าเรารู้สึก ไอ้แต่ว่าเขาเองเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ คุณอาจจะคุยหรือคนที่คุณนึกถึงอาจจะเป็นคนที่ที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์หรือว่า อืมเขามีความแบบ แพรวๆพอสมควรนะคะกับกับกับ กับการสานความสัมพันธ์แต่ว่าตอนนี้ตัวเขาเองก็มีความ เหมือนแบบไม่แน่ใจหรอ หรือมันมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบอุ๊ยตัดสินใจอะไรยังไงดีนะอะไรเงี้ย แต่ก็แบบไม่ไม่อะไรสักทางนึง แต่แบบหน้าตาเขาก็ดูมีความกังวลว่าแบบว่า พอเรื่องมันเกิดขึ้นนะความสัมพันธ์มันมีความนิ่งๆอะไรกันไปอะนะคะ มันอาจจะดูแบบเฉยๆหรือแบบว่า ดูเหมือนพักๆอะค่ะ เหมือนแบบอารมณ์แบบ อยู่เฉยๆก่อน อยู่กับตัวเองก่อน นิ่งๆก่อนอะไรอย่างเงี้ย บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าความมีเสน่ห์ของเขา หรือว่าการที่เขาแบบ เอ่อ ยังไม่สามารถที่จะ ตัดสินใจได้ว่าจะยังไงต่อความสัมพันธ์ไหม มันก็เลยเป็นอารมณ์ที่ว่าโอเค มันก็เหมือนมีการตัดสินใจอะไรที่เปลี่ยนแปลง ไป ไปแบบนั้นนะคะ แล้วมันก็ ไอ้สาว่าเขามีความคิดเหมือนกันว่าเขาจะยังไงต่อกับคุณดี อารมณ์ประมาณว่า คืออยากจะหยิบยื่นถ้วยให้ อยากจะ อยากจะ ให้ความรัก หรืออยากจะหยิบยื่นความรู้สึกให้ ให้ดีไหมนะ อะไรแบบนี้นะคะ สถานการณ์ความรักของชาวราศีกุมค่ะ ในช่วงของเดือนเมษายน หกห้า เป็นอย่างไรมาดูกัน The Fool Ten of Pentacles ค่ะ สิบเหรียญ The Magician Ace of Wands ค่ะ หนึ่งไม้เท้า อ่า Nine of Pentacles ค่ะ อัศวินถือเหรียญ โอเค สำหรับชาวราศีกุมนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณในช่วงของเดือนเมษายนหกห้านะคะ อืม ไอ้แต่ว่ามัน มัน มันจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ นะ หรือตัวคุณเองอะในช่วงเดือนเมษายนบางทีคุณอยากจะทำอะไรอะอยากทำอะไรตามความรู้สึกอยากทำอะไรตามตามความต้องการของคุณเลยคุณไม่ยึดติดกับอะไรทั้งนั้น คุณอยากจะเป็นอิสระเหรอหรือแบบอืม อยากทำอะไรก็ทำอะนะแต่ไอ้สาว่าเมษายน หกห้าเนี้ย สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณไอ้สาว่ามันเป็นไปในทิศทางที่ดีอะ มันจะได้มีการเริ่มต้นอะไร เริ่มต้นอะไรจากการที่แบบเหมือนมันมีความนิ่งอะไรกันมาหรือแบบ บางทีคนที่เขาอยากจะสานความสัมพันธ์คุณอะเหมือนเขาดู สถานการณ์มามาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วมันถึงจังหวะเวลาที่เขาเองจะมีการทำอะไรบางอย่างกับคุณเนี่ยในการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือว่า เป็นอะไรที่อยากจะชัดเจนอะไรมากขึ้นแล้วก็อืม ไอ้สาวว่าสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณคาดหวังไว้หรือ คุณคุณมองในเรื่องของความสัมพันธ์ไว้เป็นอย่างไรอยากจะให้มันประสบความสำเร็จยังไงสาวว่ามันสำเร็จอะ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่บางทีคุณกับเขาจากการที่เขามีการนิ่งๆอะไรกันไปมันก็ทำให้เหมือนเหมือนเริ่มต้นทำความรู้จักอะไรกันใหม่ใน ในอีกสถานการณ์หนึ่งในอีกความรู้สึกหนึ่งก็ได้นะคะมันก็ตีแบบเหมือนจริงจังขึ้นหรือแบบว่า ถ้าอยากจะคบกันก็เริ่มต้นศึกษาใหม่ไหมหรืออะไรแบบนี้นะคะซึ่งไอ้สาว่ามันมันเป็นอะไรที่คุณ control ได้หรือว่าตัวคุณเองอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่คุณคาดการไว้ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม คนที่ชาวราศีกุมนึกถึงสถานการณ์ความรักของเขาในช่วงเดือนเมษายนหกห้าเป็นอย่างไรมาดูกัน The Strength ค่ะ Ace of Pentacles ค่ะหนึ่งเหรียญ Page of Swords เด็กถือดาบ Ten of Cups สิบถ้วยแล้วก็ Ten of Pentacles ค่ะสิบเหรียญ สำหรับคนที่ชาว ราศีกุมนึกถึงนะคะ บางทีในช่วงเดือนเมษายนหกห้า อาจจะยังดู กร้าวๆหรือทำตัวฟิตเฟี้ยนในการที่จะแบบว่า อาจจะนิ่งๆอยู่หรือหรือพยายามดื้อดึงในการที่จะแบบ ไม่อะไรกับกับความสัมพันธ์แต่ว่าไอ้สาวว่าตัวเขาเองยังมีการจับตาดูเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้อยู่บางทีคุณอาจจะคิดว่าเขาอาจจะดูเฉยๆหรือว่า ดูดูไม่อะไรแต่สาวว่า มันมันมีความที่เขายังอยากรู้เกี่ยวกับตัวคุณอยู่ ไอ้สาวว่าคนคนนี้ ต่อให้คุณกับเขามันมีความแตกต่างอะไรกันยังไงนะบางทีคุณ เขาก็จะมาเป็นหมี ให้คุณได้ดึงโซ่เล่นอย่างเงี้ยแหละมันเหมือนแบบ ความรู้สึก หลังจากที่เขาคอยมองหลังจากที่เขาสัมผัสหรือว่าหลังจากที่เขาคอยดูมาโดยตลอดแล้วแล้วมันทำให้เขาได้คิดได้แต่ว่า ต่อเขาจะดื้อแค่ไหนต่อคุณกับเขาจะแตกต่างแค่ไหนหรือมีความไม่เข้าใจกัน มันจะมีการ ยอมกันอะ เพราะเขายังอยากให้คุณดูแลเขาอยู่อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ ก็เริ่มมองในเรื่องของความที่ ซีเรียสขึ้นจริงจังขึ้นไอ้แต่ว่าเขาเองค่อนข้างมีความรู้สึกที่ดีกับคุณในในแง่ที่แบบว่า เหมือนคนในครอบครัวเหมือนแบบเหมือนคนที่อยากจะจะสานความสัมพันธ์แบบซีเรียสนะแต่บางทีก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจแบบนั้นแต่พอมันเป็นจังหวะที่สถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วมัน มันไม่โอเคแล้วก็เลือกที่จะหายหายอะไรกันไปมันกลับ มันกลับเป็นการดันหรือว่าบังคับให้ต้องคิด ว่าถ้าอยากจริงจังมันควรจะต้องทำได้แล้วหรืออะไรแบบเนี้ยนะเนี่ยมันขึ้นสิบถ้วยกับสิบเหรียญนะจ๊ะว่าการมี commitment หรือการการจริงจังต่อกันในความสัมพันธ์หรือการที่ ลงสถานะความสัมพันธ์ มีสิทธิ์นะคะในเดือนเมษายนที่ที่มันจะจะได้เกิดขึ้น อย่างที่ต้องการนะคะ อืมถ้าอยากบอกแนะนำอะไรชาวราศีกุมนะคะมาดูกัน Ace of Swords ค่ะหนึ่งดาบ Six of Cups ค่ะหกถ้วย Five of Wands ห้าไม้เท้า Let go We shall meet again The Devil Solitude อ่า Support Relaxation นะคะ อืม สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำนะคะกับชาวราศีกุม ไอ้แต่ว่ามันมีเรื่องของ ความขัดแย้งอะไรกันอยู่ระหว่างตัวคุณกับเขาบางทีมันมีความไม่เข้าใจกันค่ะหรือว่าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนหน้านี้มันค่อนข้าง toxic relationship ค่ะ devil คือ มันมันอาจจะมีความหลงไหลมันอาจจะมีความชอบรู้สึกต่อกันแต่ว่ามันไม่ได้พัฒนาไปในทิศทางที่ดีหรือคุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันมีหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์แล้วมันดูวุ่นวายเนี่ยแล้วมันก็ทำให้เหมือนมีความขัดแย้งหรือจิตใจคุณมันต่อต้านในเรื่องเรื่องนี้มาโดยตลอดว่า มันมันต้องไม่ใช่แบบนี้สิหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าก็พยายามที่จะสู้ไหมเพื่อให้แบบได้ความสัมพันธ์นี้มาแต่ก็ดูแล้วสู้ไปแล้วก็ได้อะไรมาก็ไม่รู้อะค่ะมันก็ยังเป็นอะไรที่ อืม ไม่ได้มีความสุขหรือว่ามันมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ ที่ ส่งผลที่ดีต่อตัวคุณ มันก็เลยเป็นอารมณ์ที่ว่าชาวราศีกุมอาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่จะปล่อยวางหรือปลดปล่อยเลือกที่จะ อยู่คนเดียว อยู่ตัวคนเดียว อยู่อย่างโดดเดี่ยว เลือกความโดดเดี่ยว ดีกว่ามีความสัมพันธ์ที่ มันดูวุ่นวายแล้วต้องมีปัญหาอยู่ตลอดไหมไอ้สาวว่าชาวราศีกุมตัดสินใจไปแบบนี้ แต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ คือ ถ้าคุณตัดสินใจไปแบบนี้ก็ก็ถือว่าปล่อยไปกันไปแล้วก็ มันเหมือนอารมณ์ประมาณว่า ก็หวังว่าสักวันหนึ่ง ก็คงจะได้กลับมาพูดคุยนะไอ้สาวว่ามันมีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกันค่ะแต่ตอนนี้ชาวราศีกุมมาตัดสินใจที่จะ อยู่อย่างโดดเดี่ยวดีกว่าถ้าความสัมพันธ์ที่มีมันไม่โอเคเพราะคุณอยากจะผ่อนคลายคุณอยากจะรีแลกซ์อะอืมไอ้สาวว่า คุณไม่อยากมาคิดมากคุณไม่อยากมาคิดเยอะหรือแบบต้องมา เอา energy ทั้งหมดไปรวมกับความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ได้ดั่งใจขนาดนั้น ไอ้สาเชื่อว่าในอนาคตค่ะมันมีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้มาเจอกันหรือว่ามันมีการคาดหวังที่ว่าจะมาเจอกัน แล้วมา support หรือว่ามา มามีกันและกันอยู่แต่เพียงแค่ตอนนี้มันมันจะยังดูนิ่งๆเพราะคุณอยากที่จะผ่อนคลายแล้วคุณคุณไม่อยากเครียดคุณไม่อยากมา มาเจอกับปัญหาอะไรก็ไม่รู้ตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมนะคะ ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีกุมในช่วงเดือนเมษายน หกห้ามา พลูโตราศีพิจิกค่ะมาราศีเมษ Cancer กรกฎ โอเคนะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปด้วยนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย